คุณน้อยๆคะ มารอพบคุณพลเหรอคะ
เออเปล่าค่ะ เพิ่งแค่เดินผ่านมาเฉยๆนะคะ
แต่ว่าเมื่อกี้วิไลเห็นคุณน้อยๆมองไปทางห้องคุณพล
เออเปล่าค่ะ เพิ่งแค่มายืดเส้นยืดสายนะคะ นั่งทำงานทั้งวันกลัวเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นต่อไปวิไลว่าวิไลน่าจะต้องทำบ้างแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงหลังปวดหลังบ่อยมากเลยค่ะ สงสัยจะแก่
มันดีมากเลยค่ะ
ทำไมน้องแพรถึงคิดว่าคุณซกไม่ได้ฆ่าอากงอะครับ
ก็เพราะว่าแพรรู้จักเราเจกซกกับพี่ยงดีนี่คะแพรเลยแน่ใจว่าพวกเขาอ่ะไม่ใช่คนที่โกงบริษัทค่ะเราเจกซกถูกใส่ร้าย
น้องแพรไปรู้อะไรมาครับ
แพรไม่รู้ว่าพูดไปแล้วพี่พลจะเชื่อหรือเปล่านะคะ แต่พี่พลดูนี่ค่ะ
นี่ รถคุณซกนี่ครับ ทำไมถึงมีรอยถูกชนด้วย
ใช่ค่ะรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่เราเจกซกอะไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจค่ะ วันที่ใครต่อใครอะก็บอกว่าเราเจกหนีคดี
น้องแพรจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณซกไม่ตั้งใจจะหนีนะครับ
ใช่ค่ะเราเจกซกกับพี่ยงไม่ได้ตั้งใจจะหนีค่ะแต่พวกเขาถูกลอบทำร้ายก็เลยต้องหนีไปซ่อนตัวเพราะกลัวอันตราย
แล้วถ้าเขาไม่ทำอะไรผิดอะถ้าเขาไม่ยอมมอบตัวล่ะครับ
ก็ถ้าสู้กันแบบยุติธรรมแล้วได้ผลพวกเขาก็คงไม่ต้องหนีหรอกค่ะดูจากรูปก็พอจะรู้
แล้วน้องแพร อยากให้พี่ช่วยอะไรเปล่าครับ
แพรก็พูดได้เท่าที่แพรรู้นะคะที่เหลือพี่พลต้องไปหาคำตอบเอาเอง แต่แพรเชื่อนะคะว่าพี่พลอ่ะจะสามารถหาทางพิสูจน์ได้ว่าใครที่โกหกเราอยู่
ผมไม่ต้องกังวลอะไรนะ จะไม่มีอะไรผิดพลาดหรือนอกเหนือการควบคุมของพวกเรา อาเจกจัดการได้หมด
อัวไม่รู้เรื่องอะไรนะ อัวต้องโดนใส่ร้ายแน่
คุณโซก ไม่มีใครใส่ร้ายคุณหรอกครับ หลักฐานทั้งหมดของคดีฉ้อโกงเนี่ย มันถูกเชื่อมไปกับคนที่สั่งฆ่าในเหมือง
ส่งแพรแค่นี้ก็พอค่ะพี่พลจะได้ไปทำงานต่อ
ขอบคุณที่น้องแพรบอกพี่เรื่องนี้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะแพรยินดี งั้น ไว้คราวหน้าเดี๋ยวแพรมาหาใหม่นะคะ แพรจะซื้อขนมอัพโป้งของโปรดพี่พลมาด้วยดีไหมคะ
เออ ไม่เป็นไรครับน้องแพร เออพี่เกรงใจน้องแพร
แหม พี่พลเรากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ
เออ เดี๋ยวผมช่วยครับ เอ๊ะคุณน้อยจะไปไหนครับ
คือเพิ่งจะไปห้องบัญชีนะคะแต่ว่าหอบเอกสารเยอะไปหน่อยเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จะรีบไปไหนล่ะคะคุณนายน้อย เหลืออีกแฟ้มนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ระวังจะหล่นอีกนะคะ
งั้นเพิ่งขอไปฝ่ายบัญชีก่อนนะคะ
เออคุณนายน้อย
คุณนายน้อยคะ ห้องบัญชีอยู่ทางนู้นค่ะ
แพรว่าคุณนายน้อยคงอยากคุยกับพี่พลมากกว่านะคะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะคะ แพรกลับก่อนนะ